เพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาทานกาแฟกัน แต่กาแฟของผมนั้นก็ ผมมีเครื่องเพื่อนๆ เครื่อง เครื่อง ไม่ใช่เครื่องชงกาแฟนะ เครื่องตำ เม็ดกาแฟ คือกาแฟเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นเม็ดกาแฟเนี่ย คือเราคั่ว หรือเราเอามาแบบคั่วแล้วก็ได้ ตรงนี้เพื่อนๆนะ เห็นไหม เพื่อนๆ ตรงนี้ นี่แหละ ที่คั่วแล้ว มันก็เป็น ที่คั่วแล้วเราก็เอามา แล้วเราก็ มาอบให้ร้อนอีกทีหนึ่งเพื่อน อบให้ร้อน หรือมาคั่วอีกครั้งหนึ่ง เพื่อใช้ สูตรของเราเองในการใส่ที่คั่วร้อนๆ เรามีที่คั่ว คั่วก็ใส่กระทะใส่อะไรคั่วร้อนๆ แล้วก็ใส่ อบสูตรของเราไป มันจะได้กาแฟที่หอมกรุ่น เพื่อนๆ มันจะได้กาแฟมาเป็นลักษณะอย่างนี้ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับผม นี่ แต่กว่าจะเป็นกาแฟลักษณะนี้นั้นน่ะ เราก็มีเครื่องชงเพื่อนๆ เครื่องชง เครื่องชงกาแฟ ตัวเราเอง ก็นี่แหละครับ เครื่องชง เป็นผ้าเนี่ย เครื่องชงของผม ไม่มีอะไร คือผ้าเนี่ย ผ้าเนี่ยเรา เมื่อได้กากกาแฟมาแล้วก็ใส่ไปในแก้ว แล้วก็ใส่น้ำร้อน ใส่ปุ๊บในเนี้ย ในแก้วเนี้ย เนี่ย เออ ปั๊บ ใส่ในแก้วเนี่ย เพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหม ใส่ไปในแก้วเนี่ยน้ำร้อน เอ้ย ไม่ใช่น้ำ น้ำใส่น้ำลงไปอ่ะ นี่แหละ มันจะเป็น กาแฟมาเลย เนี่ย เห็นไหม แต่ นี่คือเครื่องเพื่อนๆ เครื่อง เครื่องของผมก็มีอะไรเพื่อน เครื่องชงกาแฟ ครก นี่ คั่วดีๆแล้วก็มีครก นี่เพื่อนๆ มีครก มีสาก สำหรับตำ ตำเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เม็ดกาแฟลงไปในนี้เพื่อนๆเนี่ย อบร้อนแล้วนะ เราอุ่นร้อนแล้วหรือคั่วมาแล้วเป็นสูตรของเราแล้วนะ เราก็ใส่ก็ตำ ตำลงไปในนี้เพื่อนๆ เนี่ย ตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงไปใน ในเนี้ย ง่ายๆเนี่ย ใส่ไปในเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำ ก็เป็น น้ำกาแฟ ทานได้เลยเพื่อนๆ นี่สูตรครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ